เลย เออคุณมั่วหรือเปล่า ฮะ
เฮ้ยผมผมไม่เคยมั่ว
อ่าเคินคุณอีกรอบถ้ามันไม่มั่วมันต้องได้ ถ้าถ้าไม่ได้นี่มั่วแล้ว
มัน
ฮะ นั่น
ไม่มั่วแล้ว
อ่าแล้วทำไมมันอีกรอบไม่ได้อะ มันมันอย่างนี้หรือเปล่า
ชีวิตคือการต่อสู้ไง
อ่าชีวิตคือการต่อสู้
อ่ะฟังดิ อ่ะได้เรียนรู้ในใจตั้งมั่น
ไม่มันไม่ใช่ตั้งมั่นเนี่ยเหรอ
ใจทางไกล ตั้งมั่น ใช่เพราะเพราะชีวิตคือการต่อสู้
มันมัน มันชีวิตคือการต่อสู้
แต่ ได้เรียนรู้ ใจตั้งมั่น
พอเห็นคนสั้นเสมอหูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหตั้งเลย
สิ่งทาง
<laughs> ใช่ โอ้โหตั้งเลย
คุณดู ใบเตยเยอะไปนะ
เจอคนสั้นเสมอหูโอ้โหตั้งเลย ตั้งตรง แล้วไม่ตั้งแบบไม่ลงเลยไม่ใช่เหรอนี่มันอย่างนี้คุณจำที่ไหนมา ไม่เป็นดั่งฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า ถ้าคุณยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลา คุณจงจำให้ดี
นี่แจ๊สด้วยเนี่ย
หากตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธานี่มันอย่างนี้คุณคุณจำที่ไหนมา
คุณมั่วปะเนี่ย
ไม่มั่ว
คุณมั่วปะเนี่ยขออีกที
ไม่มั่ว ไม่เป็นดั่งฝัน
ขออีกที ขออีกที
อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า ถ้าคุณยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างรา คุณจงจำให้ดี หากตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา นี่ มันต้อง
มี มีมีท่าด้วย
อะไรมันเป็นสไตล์สไตล์แรปไทยยุคใหม่ไง พยายาม เฮ้ยเฮ้ยฉันดันบังเอิญเจอแม่บังอ่อน สวยเหมือนนางเอกละคร เอาสไปแรปเทนไง คุณไม่รู้จักสไปเหรอ ที่บางปะกงกงกง ผมทำพี่พอพี่งงงงงงแกงไม่แกงก็มาเช็คดู คุณเคยฟังหรือเปล่าเนี่ย
เพลงคาราบาวปะเนี่ย
ไม่ใช่สไปแรปแรปไทยแรปยุคใหม่แรปไทยแรป Show Me the Money ไง บางมะกงกงกงมาแทนสายัณห์สัญญาแล้วคุณ ยุคนั้นมีสายันยุคนี้นั้นมีสไปฮะ
สัญญาว่าอะไร สัญสัญญาว่าอะไรสัญญาว่าอะไร
สัญญาว่าเป็นสายัน เสียดายความรู้สึก อันนั้นคุณ คุณไม่เคยฟังใช่ไหม ไก
เฮ้ย่
จ้า ได้ยิน แล้วนี่คุณรู้จัก YOUNGOHM เปล่า
เอาเอาไก่จ๋าแต่ใส่ท่อนแรปด้วยได้ไหมผมอยากฟังมากเลย
ฮะ ไม่ได้ผม
ผมอยากฟังท่อนแรปของเพลงไก่จ๋ามาก
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมร้องผมร้องผมร้องให้แล้วเดี๋ยวพอผมจบมุกปุ๊บคุณเข้าแรปเลยนะ
ผม เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวคุณจะร้องไห้ทำไมอะใครทำคุณเสียใจอ่ะ คุณคุณคุณมีเรื่องทุกข์ใจอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ร้องไห้คือคนญี่ปุ่น
เฮ้ย
ไม่ทุกข์ก็คือผมเป็นคนญี่ปุ่นไงผมร้องไห้
ไม่แล้วคุณไม่ทุกข์แล้วรถบรรทุกหรือเปล่า รถอะบรรทุกไหม
ไม่รถบรรทุกรถไถ
รถไถเลยเหรอหูถูถูไถไถอ่ะ คุณถูไถแล้วคุณไม่เข้าไปสักทีอ่ะคุณถูไถอยู่นั่นนะ หรือคุณจ่ายไม่ครบคอร์สปะเนี่ย เนี่ยคุณจ่าย
อารมณ์มันยังไม่มา
คุณคุณจ่ายไม่ครบคอร์สอะดิคุณคุณจ่ายแปดร้อยใช่ไหมมันเป็นแบบนวดเฉยๆอ่ะ จ่ายครบคอร์สเชื่อผมห้าพัน
อืม
สำเร็จ แต่คุยให้ดีอ่ะ
ความใคร่
ฮะ เฮ้ยเขาเรียกว่าร่วมกันสำเร็จสูตร สูตรความรักที่สำเร็จด้วยกันของหนุ่มสาวนี่ ที่สุดของมนุษย์คืออะไรรู้ป่ะอืม ที่สุดของมนุษย์
คืออะไร
คือการสร้างร่วมกันสร้างรักเต้นรำเด้า และเอ้าไปถึงจุดสุดยอดนี่
มาจับลำเราดีกว่า
เฮ้ย จับลำเราอะไรเหรอ เขาเขาจับไม่ได้หรือเปล่าของคุณอะ <laughs> จับไม่เจอ
มันใหญ่
หาจับไม่เจอ <laughs> หาจับไม่ได้
อ้วนลงวะ
จับไม่เจอ มันแบบ มันหายากเหลือเกินเงี้ยโอ้โห จับได้ไงวะมันหลุดมือหลุดมืออีกแล้ว แล้วคุณเป็นไงเนี่ยคุณมีเรื่องอะไรทำไมคุณถึง ติดต่อผมมา
อ๋อผมไม่เจอคุณนานครับ
เหรอ ผมเนี่ยผมอะผจญภัยแบบโจรสลัดอวกาศเลย
อืม
นี่เป็นการผจญภัยของผมเองแล้ว
คุณสนใจใบชาป่ะ
ฮะ ไม่ผมต้องการ
เอาใบชา
ไอ้ถามว่าสนใจมั้งอ่ะผมก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันเหมือนคนธรรมดาทั่วไปก็จริงๆก็สนใจ แต่ผมต้องการพลัง เราต้องมีพลังก่อนถึงจะสร้างสันติภาพได้ คุณมีใบไม้แห่งพลังหรือเปล่า เอางง คุณมีใบไม้แห่งพลังหรือเปล่า เคี้ยวแล้วก็โดนแสงแดดเป็นแบบอุลตร้าแมน
ไม่มีไม่มี
จี้ชาร์จพลังแบบซูเปอร์แมนอุลตร้าแมน กินใบไม้แล้วมีพลัง คุณมีหรือเปล่า
ไม่ผมกินใบไม้ไม่ได้ทำร้ายใคร
นี่ไง ไม่ไม่ทำร้ายเหมือนกันแต่ว่า ทำเราจะทำลายล้างโลกเลยเนี่ย ทำลายล้างโลกเลยผมจะเอา
ก็คือเราเป็นนักศิลปะใช่ไหมเราทำลาย
ฮะ ทำลายล้างโลกใช่เราสร้างยานอวกาศเอ็กซิสแล้วมาฮิตโลก hit Earth hurt โลกนี่ นี่อัจฉริยะว่ะ คุณงงอะดิเอางงงง บอกแล้วผมแรปจากแรปเปอร์ผู้ผ่านทางมาพลังแรปต้นกำเนิด จักรวาลโลกเจ็ดสไตล์เนี่ยทำให้คุณงง
แต่ไม่แวะ
ฮะ ฮะ
ผ่านทางมาแต่ไม่แวะ
แวะอะไรเรา แวะ แวะแวะ แวะแวะคุณยังร้องแวะแวะอยู่เหรอ คุณโตแล้วนะ แวะแวะ แวะแวะ ร้องแงแงและร้องไห้ ฉันไม่ร้องไห้ออกมาแต่น้ำตาอยู่ข้างใน แต่หกสิบเก้าวันแล้วที่ไม่ได้ปล่อยน้ำไหล นี่ ผมไม่ได้ร่วมรัก
คุณฝันเปียกไหม
ฮะ ไม่มีฝันเปียกผมมีแต่ฝันถึง
คุณฝันเปียกไหม
ผมมีแต่ฝันถึงจอมมารราชินีสาวผมแดง คุณจะฟังเรื่องราวนี้เปล่า
ก็คือคุณฝันว่าปี้จะเอามันโบ
ไม่ใช่เป็นราชินีจอมมารสาวผมแดงชื่อเวดิกเซีย เป็นซัคคิวบัสเขาเรียกว่าเป็นจอมมาร
คุณอ่านการ์ตูนเรื่องอะไรมาเนี่ย
ไม่ได้อ่านการ์ตูนนี่เรื่องจริงเลยเรื่องจริงคุณต้องเชื่อผมนะเนี่ยผมผมไม่ไม่การ์ตูนอะไร
จอมานนี่ว่ากาเมา
แล้วคืออะไรรู้ป่ะในฝันสุดจัดเขาบอกให้ผมอะเอ่อร่วมรักกับเขาไหมแล้วแบบเขามายั่ว สวยว่ะสาวทุ่งดาวเนี่ยบอกในฝันพูดว่าไงบ้าง นี่ ไม่ อะไรอ่ะ อ่าถ้า การแย่แย่กว่าการที่ไม่มีใครเอา คือได้เด้ากับคนที่ไม่มีใจ นี่เธอมีใจหรือเปล่านี่ แต่ผมรู้ไงผมดูออกเว้ยว่ามันเป็นความฝันแล้วผมเป็นผู้กล้าไม่ว่าวพลังว้าวโลก นี่ผมเลยคิดว่าไม่ ผมจะไปแรปดีกว่า no fap แล้วมาแรปกันต่อใช่ไหม อย่างหล่อเท่ นี่มันเวของเรานี่ นี่ แล้วนายเป็นไงบ้างพวก
เวโปรตีนนะ
ฮะ เวโปรตีนไม่ดีกินนี่ดีกว่า คุณไม่ต้องกินอะไรอ่ะผมกินมาม่าใส่ไข่อยู่เลย ทั้งวัน ดีสุดแล้วเชื่อผม นี่ สำคัญคือพลังภายในเพื่อน พลังธาตุไฟ น้ำลมดิน ธาตุไฟคือความร้อนแรงคนดูธิดาซาตานยัง ธาตุไฟคือความร้อนแรง แรงอีก แรงอีก ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกคึก คุณดูยังเนี่ยนั่น ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
อะไรวะ
ท่านเสย
ไอ้ท่านสาย
เฮ้ยภาคไทยมาเมื่อไหร่นะภาคไทยมาเมื่อไหร่ผมรอภาคไทยเข้า
คุณเหมือนคุณอยู่คนเดียวนานแล้วคุณเพ้อเจ้อ
ไม่ใช่เพอเจอร์
คุณฟุ้งซ่านหรือเปล่า
ฮะผมไม่ฟุ้งซ่านเนี่ย เขาเรียกว่าผมเป็น นักสร้างจินตนาการแล้วสร้างแรงบันดาลใจนี่ ผมออกผจญภัย นี่ ตัวผมอยู่บนดินหัวผมบินเหนือจินตนาการของจักรวาล โอ้
และอยู่อยู่บนหรือคุณจะบินบนฟ้า
ฮะ บินบนฟ้าแล้วอะไร เราอาจจะได้บินบนฟ้านะเว้ย แต่ถ้าเกิดเจอสาวสวยน่ารักข้างหน้า ก็ลงมาอยู่บนกับล่างเท่านั้นนี่ก็เลือกกันไป ว่าหน้าหลัง หรือว่าตรงไหน
ก็คือเราอยู่ชั้นหนึ่งผู้หญิงอยู่ชั้นสอง
ฮะ ใช่ใช่ประมาณนั้น ชั้นเจ็ดดีกว่า
แล้ว
ชั้นเจ็ดสิ ชั้นเจ็ด จะเป็นคนชอบเจ็ดอ่าอ่าคนชอบเจ็ดโอ้โอ้ เคยฟังเปล่าเนี่ย นั่นงง คุณคุณเคยสงสัยว่าYOUNGOHMชอบคาราบาวหรือเปล่า
เคยเคย เฮ้ยทำไมอ่ะ
ครูสัก คำนี่ พยายามอูพยายามมานานวันถึงเวลา ได้สิ่งที่กูต้องการเออโชคชะตา กูว่ามันไม่เกี่ยวที่กูได้มา เป็นพอกูคนเดียวเห็นป่ะเรียกง่ายๆว่ายุคนั้นมีคาราบาวยุคนี้เราก็ต้องมีYOUNGOHMเลย ว่าป่ะ นี่
บ้ายุคก่อนมีเอ็มร้อยห้าสิบก่อนแล้วค่อยมีคาราบาว
อ๋อกระทิงแดงอะ อ้าวเอ้ยงง
มีเหมือนกันมียุคเอ็มร้อยห้าสิบ
กระทิงแดงอะลูกผู้ชายตัวจริงมะเนี่ยคุณลูกผู้ชายตัวจริงมะเนี่ย คุณไม่กระทิงแดงเหรอคุณลูกผู้ชายตัวจริงมันต้องกระทิงแดง เป้าหมาย เป้าหมาย อ้าวงง เป้าหมาย มีไว้
มีไว้พุ่งชน
ไม่ใช่มีไว้ให้น้ำพุ่ง
พุ่งชน
มีไว้ให้น้ำพุ่งใส่ ใส่ใครสักคนนี่ นี่ใส่ใครสักคน
คุณคุณ
หรือเข้าไปสัก
แล้วไม่ไม่ cover อะไม่เอาเพลงยัง YOUNGOHM cover เบอร์คาราบาวเมน
ฮะ cover ผมเป็นคนไม่เวอร์ไงพอผมเวอร์คุณก็บอกว่าเพ้อเจ้ออีกผมก็เลยไม่คมไม่เวอร์ผมอยู่กับความจริง
ไม่ครบ
ผมเลยไม่ cover ผมคบจริงๆไม่เวอร์เราต้องอยู่กับความจริง
แล้วคุณยังเล่นหนังโป๊อยู่ไหมครับคุณ
เฮ้ยไม่ใช่ผมแล้ว
คุณยังเล่นหนังโป๊อยู่ไหมครับ
ไม่ใช่แล้วคุณมั่วคนแล้วผมไม่ใช่สอนรามนะ แต่อาจจะเป็นกามเทพ ไม่ใช่พระเอก เพราะอะไรเพราะสีดายังไม่ใช่นางเอกเลย
เอ้า คุณ
เออ
คุณไม่คุณไม่สอนรามแต่คุณสอนราชภัฏใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ผมสอนนี่ ผม ผมสอนอะไรเดียวผมสอน ผมสอนสอนร่วมรักอะกับสาวๆทั้งดาวเต้นลำเด้า ทำสาวทั้งดาวเร้าใจนี่ สอนรักสอนชีวิตสอนการใช้ชีวิตคู่แบบหนุ่มสาว กับสาวอายุ
สอนสอนรักที่เป็นนักร้องลูกทุ่งอะนะ
ฮะ สอนรักเป็น
สอนรักที่เป็นนักร้องลูกทุ่ง
สอนรักคำสิงไงนักมวยคุณคุณอยู่
นั่นสมรัก
เอาเหรอ เฮ้ยแล้วสอนจิตอ่ะ อ่ะสมจิตผามพาม
ตอนจิตพ่อ
<laughs> สอนจิตลูก
เฮ้ยคุณคุณว่าแปลกไหมอย่างอย่างไข่เป็ดไข่ไก่เรียกไข่เป็ดไข่ไก่แต่ไข่คนทำไมเขาเรียกกระโปง
ฮะ ใครคนเหรอเรียกกระโปก กระโปก
ใช่แต่ไข่เป็ดเรียกไข่เป็ดไข่ไก่เรียกไข่ไก่
กระโปกก็มีไว้ให้คนกระโปกไง แต่ผมมาไก่โยกอย่างเดียวเท่านั้นนะกับผมเนี่ย กะเด้า แต่แน่ๆเราไม่เปเด้าไม่เอากะไม่เอากะเลยกะ กะกะกะ
กะทิ
เออ
กะทิ
ไม่ใช่กะ กะ กะลี่กะลี่
กระท้อน
กะลิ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 
โอ้ได้ได้ข่าวคุณชอบเอาอะ
ฮะ ชอบเอาอะไร
ได้ข่าวคุณชอบเอากะทิ
ไม่ใช่แล้ว ผมเป็นคนไม่เปเด้าแล้วอะ ถ้าต้องเปเด้าอะ ถ้าต้องเปเด้า ผม ผมยอมว่าวอย่างเหงาๆแต่ผมไม่ว่าวเพราะผมเป็นเอาพลังมาเป็นผู้กะ ไม่ว่าวพลังว้าวโลกดีกว่า นี่ เฮ้ยเรื่องพระเอกยังไม่จบเลย เอาใหม่มันมันไปไกลแล้ว ถึงผมจะไม่ใช่พระเอกเหมือนที่สีดาไม่ใช่นางเอก แต่เราต่างเล่นเป็นตัวเอกในเรื่องราวของตัวเราเองอยู่แล้ว Dragon Quest ยังมี story ฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องแรปหรือเรื่องอะไร it's gonna be your story นี่คมว่ะ โอ้อัจฉริยะจริง
นี่กูคุยกับใครเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ผมคุยกับใครอยู่อะครับ
ไม่ ผมคุณคุยกับแรปเปอร์ผู้ผ่านทางมาอยู่
แต่ไม่แวะ
ฮะ แวะดิ แวะ
แต่ไม่แวะ
แวะ แวะเยี่ยวก่อน แวะเยี่ยวบ้าง ไม่ไม่คุณไม่แวะเข้าห้องน้ำเลยเหรอ คุณเคยดูหนังอะสี่ชั่วโมง สามชั่วโมง ไม่แวะเข้าห้องน้ำ คุณน่าจะเคยดูบ่อย หนังสองชั่วโมงกว่า ที่เป็นภาคญี่ปุ่นนะใช่ไหม
หนังต่อสู้อะ
หนังแอคชั่นเลย อะไรอะ